lumax แบรนด์น้ำมันเครื่องน้องใหม่ และเป็นแบรนด์น้ำมันเครื่องของคนไทย แล้วเขาว่ากันว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้ดีเกินราคา แต่มันจะดีจริงอย่างที่เขาว่ากันมาหรือเปล่า เพื่อนๆต้องดูในรีวิวน้ำมันเครื่อง lumax X Rider Review ก็สำหรับเจ้าน้ำมันเครื่อง lumax ตัวนี้นะครับ ผมได้รับผลิตภัณฑ์นะครับ มาเพื่อใช้ในการทดสอบนะครับ ว่าน้ำมันเครื่อง lumax ตัวนี้ถ้ามาใช้งานจริงๆ ในชีวิตประจำวัน และใช้งานโหดๆอย่างผมเนี่ยมันจะรับมือกับผมได้หรือเปล่านะครับอ้อแล้วก็ในคลิปนี้นะครับทาง lumax ครับเขาฝากผลิตภัณฑ์ครับมาแจกให้กับคนที่ดูคลิปนี้นะครับเขาฝากน้ำมันเครื่องครับมาแจกให้สองกระป๋องครับแต่ว่าเป็นแบบเกียร์เท่านั้นนะครับรถออโต้ต้องขอไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้น้ำมันเครื่องไปทดลองใช้งานดูนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็ทำตามวิธีการที่ผมจะบอกในคลิปครับแต่ว่าจะเป็นช่วงไหนผมไม่บอกนะ <laughs> ก็สำหรับน้ำมันเครื่อง lumax นะครับก็เป็นน้ำมันเครื่องแบรนด์น้องใหม่ของคนไทยเลยนะครับเป็นน้ำมันเครื่องไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อประมาณเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบห้า นะครับโดยจุดเด่นนะครับของน้ำมันเครื่อง lumax ก็คือเป็นน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมนะครับน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยครับมันจะมีหลายเกรดด้วยกันเกรดกึ่งสังเคราะห์สังเคราะห์แท้แล้วก็เป็นพวกเกรดพรีเมียมนะครับโดยเจ้า lumax เนี่ยนะครับก็จัดอยู่ในเกรดพรีเมียมนะครับเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ที่มีการใส่สารประกอบเนี่ยเข้าไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับทำให้มีความแตกต่างนะครับจากน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์แท้ทั่วไปตามท้องตลาดโดยความเป็นพรีเมียมครับก็ดูไม่ยากเลยครับดูจากแค่กระป๋องเนี่ยก็บอกถึงความหรูหราความเป็นพรีเมียมเนี่ยได้อย่างดีเลยแค่ความสวยของตัวกระป๋องเนี่ยผมยกให้เลยว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่กระป๋องมันสวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยเติมเสร็จเนี่ยเอาไปตั้งโชว์เนี่ยยังให้ความสวยงามกับสถานที่ได้ด้วยนะครับและก็อีกหนึ่งจุดเด่นเลยของน้ำมันเครื่อง lumax นะครับนั่นคือตัวสีน้ำมันเครื่องนะครับสีน้ำมันเครื่องของ lumax เนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับบอกเลยว่าเป็นสีฟ้าที่สวยมากๆนะครับและนอกจากน้ำมันเครื่องสีฟ้านะครับมันจะสวยแล้วครับเวลารถของเราเนี่ยครับเกิดน้ำมันรั่วหรือมีน้ำมันซึมออกมาสีฟ้าตัวนี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นได้ครับตามที่มันหยดหรือว่ามันซึมออกมาตามที่ต่างๆเพราะว่าน้ำมันเครื่องสีฟ้าแบบเนี้ยมันไม่มีในท้องตลาดเลยครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีรอยน้ำมันเครื่องหยดลงมาที่พื้นครับเป็นสีฟ้าบอกเลยว่านั่นแหละคือรถของคุณนะครับปกติแล้วน้ำมันเครื่องเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นพวกน้ำมันนะครับแต่สำหรับเจ้า lumax เนี่ยผมคิดว่ามันคล้ายๆน้ำหอมครับเขาน่าจะเติมสารแต่งกลิ่นเนี่ยลงไปนะครับบอกเลยว่าหอมมากและตอนนี้ครับน้ำมันเครื่องของ lumax นะครับมีให้เลือกซื้อด้วยกันสามแบบครับนั่นคือหนึ่งครับ lumax อาร์ เอส หนึ่ง สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับเป็นน้ำมันเครื่องรถเกียร์นะครับเน้นใช้งานทั่วไปนะครับสองครับ lumax อาร์ เอส หนึ่ง สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องนะครับที่เอาไว้ใช้กับรถรอบสูงครับ หรือว่ารถ sport bike ที่รอบมันจัดๆหรือเอาไว้ใช้ในการแข่งขันนะครับ และผลิตภัณฑ์อย่างสุดท้ายคือ lumax เอ เอ็กซ์ หนึ่ง สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ครับ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องของรถสกูตเตอร์นะครับ หรือว่ารถเกียร์ automatic แต่น้ำมันเครื่องที่ดีนะครับ ก็ไม่ได้วัดกันแค่ความสวยครับ มันต้องลองเติมแล้วขี่ดูนะครับ ก็โดยการทดสอบของผมครับ ผมก็จะเติมน้ำมันเครื่องเจ้า lumax ตัวนี้ครับ ลงไปในเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ reset trip นะครับสองของผมเนี่ยให้เป็นศูนย์นะครับ เพื่อจับดูว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้ผมจะใช้ไปกี่โลในการทดสอบนี้ครับ โดยการทดสอบนะครับ ผมก็จะขี่ครับจากบ้านผมครับอำเภอสีคิ้วนะครับ ลงไปที่หัวหินชะอำนะครับ โดย feeling หรือว่าความรู้สึกแรกเลยครับ ที่ผมได้ลองเติมน้ำมันเจ้า lumax เนี่ยลงไปในเครื่อง ก็คือรู้สึกว่าเครื่องยนต์รถของเราเนี่ยมันแรงขึ้นครับแรงในที่นี้ไม่ใช่ว่ารถคุณ สิบแปด แรงม้าแล้วเติมไปเนี่ยจะได้ ยี่สิบ แรงม้าครับ มันไม่ใช่นะ ก็คือความรู้สึกของผมเนี่ยคือเครื่องยนต์เนี่ยมันลื่นมาก เมื่อเครื่องยนต์มันลื่นปุ๊บนะครับ การสูญเสียแรงหรือว่ากำลังเครื่องยนต์เนี่ยไปจากแรงเสียดทานเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้น มันก็เลยถ่ายทอดกำลังเนี่ยลงไปยังล้อเนี่ยได้อย่างเต็มที่ครับ ก็เลยรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยมันลื่นขึ้น มันแรงขึ้นแล้วเวลาบิดคันเร่งเนี่ยจะรู้สึกว่าเครื่องของเราเนี่ยมันไม่หน่วงเลย บิดปุ๊บมันก็กำลังมาปั๊บนะครับ และรู้สึกว่าความเร็วปลายเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ จากเดิมเนี่ยที่ผมขี่อยู่เนี่ยอาจจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ในบางช่วงนะครับ แต่พอเติมน้ำมัน lumax เข้าไปปุ๊บก็บางทีก็อาจจะขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ในบางครั้งครับ ตามช่วงถนนที่ผมเคยขี่มาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องมันลื่นขึ้นนะครับ ก็เลยส่งกำลังได้เต็มที่กว่าเดิม แล้วก็เสียงเครื่องยนต์ครับ ก่อนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยเสียงดังมาก แต่พอเปลี่ยนไปแล้วครับ เสียงเนี่ยก็เงียบลงนะครับ รถของผมเนี่ยใช้งานมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก ปีนะครับ แล้วก็เรื่องของคันเกียร์นะครับ เวลาใส่เกียร์เนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะลื่นขึ้นนะครับ ใส่ไม่มีสะดุดนะครับ บอกเลยว่าน้ำมันเครื่องดีไม่ดีเนี่ยดูที่การงัดเกียร์นะครับ ถ้ามันลื่นแสดงว่ามันดีนะครับ แต่ถ้ามันเริ่มฝืดๆเนี่ยก็แสดงว่าน้ำมันเครื่องตัวนั้นเริ่มเสื่อมคุณภาพนะครับ โดยการขับขี่ของผมครับก็เป็นตามสไตล์ช่องผมคือกำลังเครื่องมีเท่าไหร่ใส่ให้สุดนะครับ ก็เรียกว่าตลอดทั้งทางครับ จากนครราชสีมาอำเภอสีคิ้วนะครับ ไปที่ชะอำหรือว่าหัวหินเนี่ยรถของผมเนี่ยวิ่งใช้ความเร็วเนี่ยตลอดทั้งทางเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รอบเครื่องเนี่ยก็จะใช้อยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งหมื่น รอบขึ้นไปในบางเส้นทางที่มันเอื้อมหน่วยครับ ก็คือถ้าถนนโล่งผมก็ใส่สุด หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตลอดนั่นแหละนะครับ ตามสไตล์ที่ผมขี่ประจำนะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ช่องผมก็น่าจะรู้ดีนะว่าผมขี่รถโหดขนาดไหนนะครับ ก็โดยตลอดระยะทางนะครับ ใช้เวลาเดินทางเนี่ยราวประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็มาถึงหัวหินนะครับ ตลอดการเดินทางนะครับไม่ได้หยุดพักรถเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ เติมน้ำมันไปต่อนะครับ หรือว่าเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปต่อเลย เครื่องยนต์ครับก็ไม่มีอาการ overheat หรือว่าความร้อนขึ้นให้เห็นแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าสอบผ่านเลยครับเรื่องของการคุมอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับไม่ให้มันร้อนไป
ผมขี่ไปทั้งหมด
สี่ร้อยเก้าสิบสี่ กิโลก็ตีไปสักห้าร้อยเนาะมาครึ่งระยะทางแล้ว แล้วก็น้ำมันเนาะ น้ำมันตั้งแต่เติมไปคือห้าร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลแล้ว ก็จากความรู้สึกเนาะ ตอนนี้ใช้มาห้าร้อยโลก็ถือว่าทุกอย่างยังโอเคอ่ายังเหมือนกับตอนที่ เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ๆเลยนะครับ เครื่องก็ยังลื่นนะครับ บิดก็ยังติดมืออยู่อ่ายังติดมือยังลื่นติดมือเลยนะครับ บิดปุ๊บเครื่องมันก็ ปื๊ดไปเลยลื่นๆนะครับลื่นๆแรงๆไปเลย แล้วก็เรื่องของคันกงคันเกียร์อะไรพวกเนี้ยยังใส่ได้ปกติอ่ายังไม่มีอาการแข็งหรือว่าเข้ายากอะไรแต่อย่างใดนะครับอืม แต่ก็นะครับ เราต้องดูไปก่อนอ่าต้องดูไปก่อนเพราะอันนี้แค่ครึ่งทางในการทดสอบเท่านั้นนะแค่ครึ่งทางห้าร้อยนะครับเพราะว่าผมต้องขี่จากเนี่ยกลับบ้านอีกอ่าไม่ใช่ว่าขี่มาห้าร้อยโลจบไม่นะครับอืมส่วนสีน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ มันดูไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดออกมาเช็ดให้ดูนะครับ มาครับเช็ดให้ดูเลยนะครับสีน้ำมันเครื่องว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่า ก็นะไม่มีความฟ้าเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แต่สีน้ำมันเครื่องอ่ะเห็นไหม ก็ยังไม่ดำนะครับยังเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ ถ้าถ้าดูดีๆอ่ะมันก็ยังสีฟ้าๆอยู่นะออกฟ้าๆอยู่ แต่พวกสีน้ำมันเครื่องเนี่ย มันก็นะพอใช้เป็นนานปุ๊บมันก็จะเสื่อมของมันแหละปกติเรื่องปกติอ่ามันไม่มีแบบ ฟ้าใส่ฟ้าหรือแดงไปปุ๊บถ่ายออกมาก็จะแดงไม่มีนะไอ้สีพวกนี้อยู่ประมาณแค่นั่นแหละห้าร้อยกิโลก็ไปหมดแล้วนะครับแต่นี่ก็ยังถือว่า มีฟ้าฟ้าอยู่นะเห็นไหมถ้าแดดมาส่องก็จะมีฟ้าฟ้าอยู่ อืม ก็ถือว่าโอเคนะครับเรื่องสีน้ำมันเครื่องไม่ซีเรียส ซีเรียสเรื่องความลื่นดีกว่านะครับโฟกัสเรื่องความลื่นเรื่องของ <laughs> ร้อน เรื่องของประสิทธิภาพว่ามันจะเสื่อมเร็วแค่ไหน อ่า นี่นะครับ ก็โอเคครับตามสัญญานะครับ ว่าคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมจะมีน้ำมันเครื่องมาแจกครับตอนนี้แจกหนึ่งกระปุก อ่าหนึ่งกระปุกก่อนนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกระปุกเดี๋ยวค่อยแจกทีหลังนะครับ กติกาง่ายๆนะครับกติกาง่ายๆใครอยากได้น้ำมันเครื่องขวดนี้อ่า พิมพ์ตอบคำถามนะครับในตรงคอมเมนต์เลยตรงคอมเมนต์อ่า YouTube นะครับโอเคถ้าใครอยากจะได้น้ำมันเครื่องนะครับ พิมพ์ง่ายๆครับตอบคำถามผมว่า lumax มีน้ำมันเครื่องตอนนี้กี่ชนิดอ่ากี่ประเภทกี่ชนิด มีเบอร์อะไรบ้างนะครับอ่า
คำถามนี้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าผมบอกไว้ในคลิปแล้วนะครับ ว่ามีเท่าไหร่อ่ามีน้ำมันเครื่องกี่ตัวบ้างนะครับ อ่า ใครรู้คอมเมนต์เลยหรือใครไม่รู้ ก็กลับข้ามไปดูก็ได้อ่านะครับ พิมพ์มาเลยนะครับ หนึ่งคอมเมนต์แค่หนึ่งคอมเมนต์นะครับ ตรง YouTube นะครับ เดี๋ยว หลังจากลงคลิปเนี่ยประมาณสิบวันเดี๋ยวผมจะไปสุ่มอ่าสุ่มผู้โชคดีนะครับ อันนั้นคือกระป๋องแรกนะครับ ส่วนอีกหนึ่งกระป๋อง เดี๋ยวไปแจกช่วงท้ายๆคลิป อืม อ่า แต่บอกไว้ก่อนนะว่าสองกระป๋องเนี่ยแยกกันนะครับ ใครตอบคำถามแรกก็แค่คำถามแรกนะครับ ไปเอาอีกกระป๋องหนึ่งไม่ได้นะ ผมแจกแค่ คนละหนึ่งกระป๋องเท่านั้น ก็นั่นแหละนะครับ รีบเม้นมาเลยนะครับ ภายในสิบวันหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมขี่เจ้านี่แหละกลับบ้านต่อนะครับ อืม
จากนั้นนะครับผมก็ตีรถกลับไปที่บ้านของผมครับไปจุดเริ่มต้นของทริปของเรานั่นเองนะครับโดยตอนขากลับเนี่ยก็มีทั้งตอนที่ใช้ความเร็วบ้างหรือการขี่รถในความเร็วต่ำๆตอนช่วงรถติดก็ดีนะครับซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามเนาะการที่รถติดเนี่ยมันอาจจะแย่ยิ่งกว่าการขี่รถเร็วๆด้วยซ้ำไปนะครับนั่นก็เพราะว่าเมื่อเราขี่รถช้าๆตามรถติดๆอะไรพวกเนี้ยลมจะเข้ามาในห้องเครื่องหรือลมที่จะเข้ามาแผงหม้อน้ำเนี่ยมันน้อยลงนะครับมันก็ทำให้อุณหภูมิเครื่องยนต์เนี่ยของเรามันสูงขึ้นเผลอๆเนี่ยอาจจะสูงกว่าตอนที่เราขี่รถเร็วๆใช้รอบสูงด้วยซ้ำไปนะครับแต่ตอนที่ผมมุดรถติดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงพระรามสองนะครับที่มีการทำทางหรือว่าช่วงสระบุรีโคราชเนี่ยนะครับที่รถมาติดติดตอนขึ้นเขาอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่มีอาการ overheat ให้เห็นเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่รถของผมเนี่ยเป็นรถแบบมีคลัตช์นะครับอ่าไม่ใช่พวกออโต้คลัตช์อย่างพวกเวฟหรือฟินนะครับเวลาเจอรถติดๆหรือว่าต้องมุดรถติดอะไรพวกเนี้ยรถของผมเนี่ยจะต้องใช้เทคนิคในการเลี้ยงรอบเลี้ยงคลัตช์อยู่ตลอดเวลานะครับก็ทำให้อุณหภูมิรถเนี่ยมันก็มีมากกว่าปกติแล้วก็เรื่องของความลื่นหรือว่าการจับตัวของคลัตช์เนี่ยน้ำมันเครื่องดีๆอ่ะมันจะมีผลมากนะครับโดยเจ้า lumax ตัวเนี้ยนะครับที่ผมลองดูนะครับตามรถติดๆเวลาเลี้ยงคลัตช์เนี่ยมันถือว่าคลัตช์เนี่ยจับตัวดีมากแล้วก็ไม่มีอาการลื่นนะครับทั้งที่ใช้มาแล้วประมาณห้าร้อยกิโลนะครับแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยตอนเลี้ยงคลัตช์อะไรต่างก็ยังถือว่าปกตินะครับเลี้ยงมากๆเนี่ยก็ไม่มีอาการ overheat ให้เห็นแต่อย่างใดครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเลี้ยงจนรอบตัดตลอดเวลาอันนั้นก็เกินไปนะครับถ้าใช้งานตามปกติบอกเลยว่าอุณหภูมิเครื่องยนต์ความลื่นของเครื่องยนต์การจับตัวของคลัตช์ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
แหวบกลับมาถึงที่แล้วนะครับ ว้าย นี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะครับ นี่ที่เดิมเลยที่เดิมเลยที่เดิมตรงไหนวะสองช่องนี้ช่างมัน ช่องไหนก็ได้อ่า นี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะครับ ในทริปนี้นะครับ เออ ก็นะครับทริปนี้นะครับ ก็เริ่มต้นมาจากตรงนี้แหละครับ หนึ่งวันกับเจ้า Exciter ซึ่ง ในทริปนี้นะครับผมขี่ไปทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตร ก็ตีเป็นกลมๆเลยคือ เก้าร้อยห้าสิบ แหม อีก ห้าสิบ โลก็จะพันโลเนาะ น่าเสียดาย แต่ว่า แต่ว่าก็ นะ แค่พันโลผมก็ทำมาหลายรอบแล้ว พันโล พันสามร้อยโลกับรถ Exciter นะครับ แล้วก็ น้ำมันเครื่องเนาะที่ผมเปลี่ยนไปนะครับ ก็เป็น เก้าร้อยแปดสิบหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ เก้าร้อยแปดสิบ ผมขอพูดพูดแบบรวบๆแล้วกันว่าพันกิโลเนาะ ขอพูดรวบๆเลยแล้วกัน พันกิโลกับน้ำมัน อ่า lumax เนี่ย ผมคิดว่านะ ตั้งแต่เปลี่ยนมาเนี่ย มันก็ยังลื่นอยู่ อ่า เอา เอา feeling เครื่องยนต์ก่อนเนาะ feeling เครื่องยนต์เนี่ยก็ยังลื่น อ่า ยังไหลลื่น เวลาเวลาบิดมันก็ยังติดมืออยู่ อ่า ยังไม่รู้สึก ถึงความหน่วงหรือความฝืดอย่างใดนะครับ อ่า ยังมาพอบิดมาปุ๊บกำลังเครื่องมาเลย เออ มันไม่แบบ มันไม่เสียไปกับการ ฝืดของเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องนะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตา เออ ไม่เท่าหูฟัง <laughs> ไม่เท่าหูฟังนะครับ มาฟังกันเลย ขออนุญาตปิดไฟก่อน อ่า ฟังเอาแล้วกันนะ อ่า ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เสียงเครื่องยนต์เนี่ย ก็ยังคงเงียบอยู่ อ่า ยังคงเงียบอยู่ ยังปกติอยู่นะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เติมเลยนะครับ อ่า เสียงเครื่องยนต์ตอนออกจากบ้านเป็นยังไง ฟัง อ่า นะครับ เราไปกันดีกว่า อ่า แล้วเสียงตอนกลับบ้าน ต่างกันไหม อ่า อันนี้ให้เพื่อนๆได้ยินเลยเปรียบเทียบกันเอาเองนะครับ อ่า ลองฟังกันดูต่างกันไหม เออ เพราะว่าเสียงเรื่องเสียงโกหกกันไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเสียงเครื่องมันดังขึ้นก็ตามนั้นนะครับ รีวิวกันตรงๆอย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้มาเรื่องของเกียร์กันบ้าง เกียร์เนี่ย ผมคิดว่าตอนเติมอ่ะ อ่า มันลื่นอยู่ แต่ตอนเนี้ย มันก็อาจจะมีบ้างที่มันแบบ กึกๆหน่อย อ่า ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนเติมใหม่ๆ ผมให้ร้อยหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้ผ่านมาหนึ่ง หนึ่งพันโลเนี่ย จากร้อยหนึ่งเนี่ย ผมลดไปเหลือประมาณเก้าสิบอ่า ลดลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีแบบนิดๆบ้าง แต่ก็เรื่องปกติของน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเนี่ย เวลามันเสื่อมสภาพอะดูง่ายๆเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องฟังเถียง ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องเช็คสีอะไรให้ยุ่งยาก เกียร์เนี่ยแหละ ถ้าน้ำมันเครื่องมันเริ่มเสื่อมสภาพเกียร์มันจะเข้ายากขึ้น ยากขึ้นนะครับ แต่เนี้ยก็โอเค มันก็ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ โดยรวมภาพโดยรวมทริปนี้ หนึ่งพัน โลขอใช้งี้แล้วกัน หนึ่งพัน โลของเจ้าน้ำมัน lumax อ่า ความฝืดความอะไรเนี่ย ถ้าเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยให้ร้อยหนึ่งนะ ตอนเนี้ยใช้ไปแล้วพันโล ผมให้เหลือประมาณ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าเกณฑ์โอเคอยู่นะครับ รีวิวแบบไม่อวย รีวิวแบบตรงๆนะครับ กับช่องผม อ่า แล้วก็เรื่องสีของน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยว อ่า ผมต้องขออนุญาตแล้วกัน เพราะว่าต้องกลับไปไปดูดออก อ่า ตอน ตอนตรงเนี้ยผมยังไม่มีเครื่องมือ เดี๋ยวผมไปดูดกลับบ้านให้ดู อ่า ดูตอนนี้เลยนะครับ
โอเคครับ นี่คือสีน้ำมันเครื่องที่ผ่านไปแล้ว หนึ่งพัน กิโลนะครับ ก็สีเนี่ย เท่าที่ตาผมเห็นเนี่ย มันจะไม่ออกฟ้านะครับ มันจะออกเป็นเขียวๆปนน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เขียวๆเหลืองๆปนน้ำตาลเห็นไหมเออ สีที่ดูจากช่องตาแมวก็ยังดูโอเคอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาดูดกันนะครับ อ่า มาดูดออกให้เห็นไปเลยว่ามันเป็นสีอะไรนะครับอ่า อันนี้เห็นก็ยังจะเป็นสีดำอยู่เนาะ อืม เดี๋ยวต้องมา มาส่องไฟดูนะครับ ก็เนี่ยนะครับ อ่า สีก็ดำนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้บ้างดีกว่า เดี๋ยวออกไปส่องแดดให้ดูนะครับ เพราะว่าต้นทุน เพราะว่าต้นทุนน้ำมันเครื่องอ่ะ มันเป็นสีฟ้าอยู่แล้วเนาะ สีฟ้าเนี่ยพอมัน มันอัดกันมากๆ มันก็จะดำ อย่างที่เพื่อนๆน่าจะเห็นตอนแรกเนาะ เออ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปส่องแดด อ่ะ นี่คือน้ำมันเครื่องที่ขี่ไปแล้ว หนึ่งพัน กิโลนะครับ เดี๋ยวมาส่องดูกับแดดกันนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เห็นไหม สีก็จะออกเหลืองๆนะครับ เหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ อ่า เหลืองๆน้ำตาลน้ำตาล นี่ เห็นไหมนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ฟ้าแล้วล่ะนะครับ มันไม่ฟ้าแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ปกตินะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเครื่องน้ำมันเครื่องสีฟ้าถ่ายมาก็จะต้องเป็นสีฟ้านะครับ เวลาขี่ผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็เป็นอย่างนี้ทุกทุกทุกสีแหละนะครับ เป็นอย่างนี้ทุกสีไม่ว่าจะสีอะไรก็ช่างนะครับ อืม นี่ครับ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ น้ำมันเครื่องของผมเนี่ยก็คือผมเติมไปอ่ะหนึ่งพันกิโลคือรถผมอ่ะใช้รอบเครื่องวิ่งอยู่ประมาณ แปดพันอัพตลอดทางนะครับ ก็ ความเร็วที่ใช้อยู่ก็คือร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ อืม ก็คิดเอาแล้วกัน จากโคราชไป ไปหัวหินเนาะหัวหิน ไปชะอำเนี้ย ขี่แค่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงถึง จะเร็วขนาดไหนล่ะ อืม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานตามปกติไม่ได้ขี่ลากรอบอะไรอย่างผมเนี่ย น่าจะออกมาใสกว่านี้ <laughs> น่าจะออกมาใสกว่านี้นะครับ อืม ซึ่งน้ำมันเครื่องอ่ะมันบอกตรงๆนะ มันดูตามระยะทางอ่ะ มันก็พอได้แต่จริงๆแล้วมันต้องดูจากการใช้งานนะครับ ถ้าคนขี่รถรอบจัดอย่างผมเนี่ย บางคนอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ สองพัน โล อย่างผมเนี่ย สองพัน โลต้องเปลี่ยนละนะครับ ทุกยี่ห้อแหละ เออ ทุกยี่ห้อทุกเกรดนะครับ เพราะผมลากรอบ แต่ถ้าคนใช้แบบขี่แบบธรรมดาธรรมดาเงี้ย ขี่ไม่ลากรอบก็ น่าจะเห็นดีกว่านี้นะครับ บางคน ห้าพัน โลยังไม่เปลี่ยนเลยก็ยังพอได้นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ขี่ลากรอบนะครับ อันนี้ก็คือสีน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ใช้งานไปแล้ว หนึ่งพัน กิโลนะครับ ก็รีวิวแบบตรงๆเลย โดยรวมแล้วจากสายตาผมก็ยังถือว่าสียังโอเคอยู่นะ อืม ยังไม่ได้ดำนะครับ แค่มันขุ่นขึ้นนะครับ แค่มันขุ่นแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีคนบอกว่ามันดำใช่ไหม เดี๋ยวผมเทให้ดู อ่า เทออกมาแล้วนะครับ นี่ ไอ้ที่มันออกคนๆดำๆเพราะว่า มันกองกันเยอะไง แต่ถ้าดูจาก เนี่ยเห็นไหมที่มันติดติดอยู่กับแก้วเนี่ยก็ยังสีเหลืองอยู่นะ อืม เหลืองเหลือง เหลือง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 เขียวเขียวๆนะครับ เหลืองเหลืองเขียวเขียวมีน้ำตาล ด้วยอะไรเงี้ย เออ นะครับ
ก็นั่นแหละคือสีน้ำมันเครื่องนะครับ ใช้ไปแล้ว หนึ่งพัน กิโลมันก็นะ ไอ้สีสีฟ้ามันก็เสื่อมไปตามของมันนั่นแหละ มันเรื่องปกติ อ่า อันนี้เรื่องปกติ แต่เรื่องของความขุ่นของน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ย อ่า นั่นแหละที่ต้องดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นนะ อ่า เดี๋ยวเผื่อๆผมคงบอกไปในคลิปไอ้ที่ดูดแล้วล่ะนะ อืม ก็นั่นแหละนะครับ ผมอัดเจ้านี่ตลอดทางคือ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกตลอดทางนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกตลอดทาง มันก็ปกติแหละนะ ปกติ ก็สำหรับผมตอนนี้เนาะ เออ ผมก็คิดว่าโอเคนะครับ โอเคกับเจ้าน้ำมันเครื่อง lumax ตัวนี้เลยนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวพอผ่านไปสัก สองพัน โล สามพัน โล หรือ สี่พัน โล เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ตรงคอมเมนต์แหละนะครับ ตรงคอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับ พอผม ผมถึงระยะ สองพัน โล เดี๋ยวผมจะมา เม้นเพิ่มเติมตรงปักหมุดอ่าเพื่อนๆก็อยากติดตามก็ลองเข้ามาอ่านดูแล้วกันนะครับอ่าผมจะ คอมเมนต์ไว้นะครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่าโอเคกับเจ้าน้ำมันเครื่อง lumax ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกชั้นดีเลยนะครับดีมากๆเลยน้ำมันเครื่องตัวนี้สำหรับผมนะครับอ่าที่เหลือก็อยู่ที่เพื่อนแล้วกันนะครับว่าจะลองดูไหมนะครับน้ำมันเครื่อง lumax นะครับทีนี้นะครับ เพื่อนๆยังจำได้ไหมนะครับว่าผมติดอะไรกับเพื่อนๆไว้ ติดน้ำมันเครื่องเหลืออีกหนึ่งขวดใช่ไหมใช่ น้ำมันเครื่องขวดสุดท้ายนะครับกติกาการแจกขวดสุดท้ายง่ายๆครับก็คือหนึ่งคุณต้องกดปุ่มติดตามหรือปุ่ม subscribe ช่องของผมนะครับช่อง X RIDER อ่ากดไว้เลยนะครับคุณกดแล้วเนี่ยคุณต้องเปิดเปิดให้เห็นด้วยนะไม่ใช่ว่ากดแบบปิดนะถ้ากดแบบปิดผมเช็คไม่ได้นะอันนั้นก็คืออดเหมือนกันนะต้องเปิดเปิดไฟว่าคุณติดตามช่องผมจริงๆเออผมจะเข้าไปดูคุณอ่าว่าคุณติดตามช่องผมจริงไหมอ่าพอกดติดตามแล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็พิมพ์คำว่า lumax เป็นภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดครับ L U M A X นะครับอ่า lumax พิมพ์แค่นั้นมานะครับทำเพียงสองอย่างนี้ Subscribe แล้วก็พิมพ์ lumax มาก็พอนะครับอ่า ผมจะให้เวลาสิบวันนะครับ อ่าสิบวันพอถึงวันที่สิบปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาสุ่มผู้โชคดีอ่าทั้งสองขวดเลยนะครับทั้งสองขวดเลยที่ผมแจกไว้ก่อนหน้านั้นกับอันนี้นะครับอ่าผมให้เวลาสิบวันนะครับถ้าใครได้เดี๋ยวผมจะไปเม้นตรงอ่าคอมเมนต์ของเพื่อนๆว่าคุณได้นะครับอ่าถ้าถ้าก่อนหน้านั้นมีใครทักมาหาคุณบอกว่าคุณได้อะไรเงี้ยอย่าไปเชื่อนะก็คือผมจะเอาช่องผมเนี่ยเม้น ตอบคุณนะครับ
ก็นี่นะครับก็คือการทดสอบของผมครับกับเจ้าน้ำมันเครื่อง lumax ครับหนึ่งวันนะครับขี่ไปแล้วพันกิโลนะครับและสำหรับคนที่อยากจะรู้นะครับว่าราคาน้ำมันเครื่องเจ้า lumax ตัวนี้นะครับมีราคาเท่าไหร่ครับอันนี้ผมต้องบอกจริงๆนะว่าราคาน้ำมันเครื่อง lumax ตัวนี้มันไม่มีราคาแบบ fix ตายตัวเหมือนกับสินค้าอื่นๆนะครับเพื่อนๆต้องไปสอบถามกับเพจนะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายของน้ำมันเครื่อง lumax เอาเองนะครับว่าหน้าร้านตอนนั้นอ่ะเขาขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่กันนะครับแต่โดยที่รู้มาเนี่ยน้ำมันเครื่อง lumax เนี่ยเขาจะขายกันอยู่ประมาณกระป๋องละสามร้อยห้าสิบจนถึงสี่ร้อยห้าสิบนะย้ำอีกทีนึงว่าแล้วแต่โปรโมชั่นแล้วแต่ราคาขายหน้าร้านนะครับถ้าอยากจะรู้ต้องลองติดต่อสอบถามกับทางเพจ lumax หรือตัวแทนจำหน่ายอีกทีนะครับอันนี้ขอย้ำไว้ก่อนนะครับหรือง่ายๆคือเพื่อนๆสามารถ search หาในช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada ก็ดีครับตอนนี้มีวางขายกันแล้วนะครับลองไปดูนะครับส่วนเรื่องของราคานะครับโดยส่วนตัวแล้วผมถือว่ารับได้นะครับถ้าเกิดกระป๋องละประมาณสี่ร้อยหรือสี่ร้อยห้าสิบกับเกรดน้ำมันเครื่องระดับพรีเมียมแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนี่บอกเลยว่าแพงกว่านี้เยอะมากนะครับย้ำอีกทีนึงว่าเกรดพรีเมียมนะครับไม่ใช่เกรดสังเคราะห์แท้ทั่วไปนะครับซึ่งราคานี้ กับความหรูหราความ luxury และประสิทธิภาพเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มกับราคานะครับและอย่างหนึ่งก็เป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยนะครับไทยทำไทยใช้นะครับเงินไม่ออกนอกประเทศไปไหนนะครับสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจน้ำมันเจ้า lumax ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อหรือว่าสอบถามอะไรต่างๆในเรื่องของ lumax เนี่ยนะครับเอาไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนะครับก็ลองไปสอบถามไปสั่งซื้อกันดูนะครับลองมาใช้งานดูนะครับไม่ต้องเชื่อคำพูดของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองไปใช้กับตัวเองแล้วคุณจะรู้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครสงสัยนะครับว่าไอ้หมอเนี่ยมันเติมน้ำมันเนี่ยมันใช้งานจริงๆหรือเปล่านะมันไปหนึ่งวันพันโลมาจริงไหมนะครับทริปทดสอบน้ำมันเครื่อง lumax เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเติมอยู่กับบ้านแต่มานั่งสร้างภาพรีวิวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครสงสัยผมบอกเลยว่าหลังจากจบคลิปรีวิวนี้นะครับถ้าใครสงสัยเดี๋ยวผมจะลงคลิปทริปโคราชหัวหินให้เพื่อนๆได้ดูกันครับว่าผมเนี่ยเติมน้ำมันเครื่อง lumax แล้วก็ขี่ไปหนึ่งวันพันโลของจริงนะครับก็สุดท้ายนี้ครับถ้าใครชอบครับการรีวิวของผมแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่ม subscribe นะครับเพื่อเวลาผมมีรีวิวอะไรดีๆแบบนี้ครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผม X Rider ก่อนต้องขอตัวลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากนะครับ